ญาติใกล้ ได้ยา มาตามนัดนะครับ แล้วก็ขจัดยาเสพติด ญาติใกล้คือครอบครัวมีความเข้าใจเอาใจใส่ ติดตามดูแลนะครับ ไม่ทิ้งเขาไว้คนเดียว นะครับ หรือว่าถ้าผู้ดูแลไม่อยู่ก็จะมีคนเป็นเพื่อนคอยที่จะสังเกตอาการแล้วก็ ให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยกับเขาว่ามีคนอยู่เป็นเพื่อนเขานะครับ แล้วก็การสังเกตอาการเตือน นะครับ ว่าเมื่อมีอาการนำของโรค ตาม ลักษณะอาการต่างๆดังกล่าวที่พูดไปแล้วเนี่ยก็นำเข้ามาพบแพทย์เพื่อจะปรับยาหรือเข้าสู่กระบวนการรักษานะครับ อันที่ 2 เมื่อกี้ญาติใกล้และอันที่ 2 คือได้ยาก็คือว่า ให้ผู้ป่วยทานยาสม่ำเสมอนะครับ การหยุดยาเองนั้นเป็นผลเสียตามมาทำให้การกำเริบของโรคนั้นการรักษาจะยากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมี